ครับผม คืนนี้เจอกันนะครับผมหนึ่งทุ่มตรงนะครับฮาฟินมันแน่นอนนะครับ มินิคอนเสิร์ตบ้านสิงห์ไลนะครับผม มาดิ อะไร มันก็แช่บ่ได้ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้ช้างไม่ได้ครับผมไว้เพจครับ กับฝากทุกคนนะครับผม ใครที่ยังไม่อ่า ยังไม่ได้ซื้อนะครับบ้านสิงห์ไร่นะครับอัน พี่สิงห์โพสต์เมื่อกี้นะครับให้อ่าโทรไปเบอร์นี้นะครับ นะครับหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับลองไปติดตามเฟซพี่สิงห์นะครับผม หลายคนทักมาถามผมนะครับผมไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่แอดมินนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับวันที่ยี่สิบหกเจอกันที่รังสิตสไนเปอร์นะครับ อาไปอาไปไหน เฮ้ย ไม่รู้ครับสวัสดีแม่กอยนะครับผม ก็อยู่มอมแม่แบบนี้แหละนะครับอันนี้เป็น นั่งเบ้ากันครับพี่น้อง เขาก็ยังมากินนะครับตอนนี้กำลังว่า สิไปซ้อมนะครับซ้อมใหญ่วันนี้เป็นการซ้อมใหญ่อ่า ซ้อมใหญ่คอนเสิร์ตภูเก็ตนะครับ เป็นการซ้อมใหญ่นะครับ ซ้อมใหญ่เสร็จก็จะเออ เพิ่งนะครับผมขออนุญาตนะครับ ซ้อมใหญ่เสร็จก็จะ ไปวันที่หนึ่งนะครับคอนภูเก็ต นะครับไม่ได้ไปซ้อมใหญ่ภูเก็ตนะครับ ก็ ผมเดือนหน้าผมคงได้ขึ้นเครื่องบินครับผมโอ้ว่าแต่ออฟสเตทฟันนะครับผมก็ไม่เคยขึ้นเครื่องบินนะครับ เดือนหน้าเป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของผมนะครับ แต่ผมผมยังอยากความสูงอยู่ นะครับ ผมเป็นคนที่กลัวความสูงมากนะครับ เดือนหน้าน่าจะได้ขึ้นเครื่องบินสลับไปสลับมานะครับเพราะว่ามีงานเริ่มมีงานเข้ามานะครับ ไปภูเก็ตวันที่สองก็น่าจะพักผ่อนวันที่สามก็เดินทางมากับน้องออมแอมนะครับ นะครับ โอ้ยตายตายตาย แม้แต่สมัยที่ผมเป็นรอดอโดดหอสูงผมยังอั่น จนได้แฮนคู่ฝึกตีนถีบนะครับ สมัยที่ผมเรียนรอดอนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่กลัวความสูงมาก คนที่ย่านความสูงนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ อย่างความสูงนะครับผมสมัยที่เรียนรอดอกับครูฝึกถีบนะครับโดยที่ไม่ถามผมนะว่า เชือกมันรัดหรือเปล่านะครับ ผมโดดลงไป ช่วงจังหวะนั้นเชือกมันรัดไข่นะครับ แล้วมันลงลงไปปุ๊บนะครับโอ้โหจังหวะนั้นคือแบบ go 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 นะครับ นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เอ็นดูจังนะครับเป็นงานแรก ถือได้ว่า <laughs> เป็นงานแรกที่ไม่มีเพลงดัง <laughs> โอ้ย ผมก็งงคือกันมักผมย้อนเอียงเลยดิผมก็มีงานคือผมเคยคุยกับพ่อกับแม่นะว่าผม แม่เอ้ยผม งานมันน่าสิ มีประมาณสองสามงานต่อเดือนนี่แหละว่าซั่น พอเอาไปเอามามัน มันเยอะขึ้นมาแล้วโอ้ลูกค้าด่วนเข้ามานะครับผม เออมันนี่พักผ่อนเนาะ ผมไม่เคยขึ้นจริงๆผมกลัวมากนะครับ ขนาดแม่ใส่ปิ่นต้นบักย่อมผมยังบ่ปิ่นนะครับ ผมก็ใส่แล้วปิ่นยายบอกว่ากินบักย่อมมั้งเสียอยากกินมะยม ปิ่นให้ยายหน่อยสิไม่ครับ แล้วแต่ผมก็พูดแบบนี้แหละคือให้ยายปีนขึ้นไปเองครับ ขั้นตกผมสิรับดอกนะครับ คือผมกลัวกลัวความสูงนะครับเป็นคนย่าน กลัวเพราะอะไรคือช่วงจังหวะที่เป็นเด็กนะครับแต่ก่อนสมัยที่ผมเป็นเด็ก ผมเคยไปปีนนั่น เขาเรียกว่าขี้ซี่นะครับขี้ซี่ก็ก็คือเป็นอ่า ยางต้นยางต้นไม้นะครับมันขายสมัยนั้นมันขายได้ มันขายได้นะครับยางต้นซีที่มันเป็นแท่งอ่ะอยู่ตามต้นจิกต้นอลังอะไรนะรู้จักหรือเปล่าฮะรู้จักหรือเปล่าฮะ ทุกคนรู้จักหรือเปล่าขี้ซีอ่ะ ทีนี้ ผม เห็นอ่าคนเพิ่นว่าเลยว่า ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้นะครับ คือผมปีนขึ้นไป อ่ะมัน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 ติดต้นสูงขึ้นนะสิเนาะ ผมปีนขึ้นไปจนเกือบถึงสุดต้นเพื่อไปเอาไอ้ขี้ซีทีนี้ผมลงไม่ได้ ผมลงไม่ได้นะครับขึ้นได้ลงบ่ได้นะครับ แล้วก็เหลียวลงมาแล้วผมก็ร้องไห้อยู่บนต้นไม้นะครับช่วงนั้นอยู่ประมาณมสองนี่แหละผมไปปีน ปีนต้นไม้เพื่อเก็บอ่าแท่ง แท่งซีหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรยางต้นไม้อ่ะ นะครับขึ้นไปให้อยู่ทั้งกกอันนั้นนะครับหลังจากนั้นมาผมก็เลยกลัวความสูงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ นะครับย่าน กินข้าวใส่แล้วนุก เออมันได้ไปซ้อมเนาะโอเคโอเค ก็ หลังจากนั้นผมเป็นคนที่กลัวความสูงมาก มันขามันสิสั่นอัตโนมัตินะครับ ขึ้นได้ลงบ่ได้พี่น้องเคยเป็นบ่ ถ้าจะให้รูดคือไข่ผมคงถลอก นะครับ แบบว่ามันขึ้นไปสูงปั๊บ แต่ถ้าให้รูดลงอย่างเงี้ยนะครับ วันนั้นคือไข่ คงถลอกนะครับ รู้จักคำว่าไข่ถลอกไหม หลังจากนั้นมาผมก็เลย ย่านความสูงมาแต่ แต่ใดแต่ไรนะครับคือย่ายบอกปีน เอาต้นนั้นอันนี้ผมว่าปีนครับ มีขึ้นเครื่องบิน ผมคิดว่านั่งรถทัวร์เหรอครับ <laughs> สวัสดีสองพันคนนะครับ ไม่รู้ว่าเข้ามาวันนี้ก็เป็นงานอ่าอีเวนต์แรกของน้องออฟสเตทฟันนะครับ มาแล้วบบุเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ ใครที่ยังไม่ซื้อนะครับสามารถไปซื้อทักหา อ่าอ่าเอียไปติดตามเฟซพี่สิงห์นะครับวันนี้ ถือว่าคอนเสิร์ตนี้พวกเราแบบ รู้สึกว่า จะไม่ค่อยมีข้อผิดพลาดนะครับ เริ่มอันนี้ไม่ได้ขี้คุยนะครับคือ เราเริ่ม เล่นน้ำกันเริ่มลงโตนะครับเริ่มจับมุกจับยังกันท่านแล้วนะครับเพราะว่ามันผ่านมาคอนเสิร์ตแรกคอนเสิร์ตสองนะครับ ตอนนั้นยังบ่ค่อยแบบ ยังบ่เคยเล่นปานนั้นนะครับทีนี้มาคอนเสิร์ตสามมันก็เริ่มแบบประสบการณ์มันเริ่มมีแล้วนะครับ น่าจะ สนุกกันพอตัวนะครับ ใครที่มีฟันปลอมก็เก็บฟันปลอมไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวมันจะเหยียบนะครับผมบอกหลายครั้งแล้ว สนุกแน่นอนนะครับทุกคน ฝากไว้ด้วยนะครับ คอนเสิร์ตก็อุดหนุนให้หน่อยนะครับ ผมไม่อยากว่าให้ให้คนเบิ่งนะ ผมก็งงนะวันนั้นคือ มันเป็นมุกนะครับทุกคนไม่ใช่ผมต้องการที่ว่าบังคับนะครับบังคับทุกคนไปซื้อเสื้อนะ มันเป็นมุก คือทุกคนติดกับผมไงมันเป็นการตลาดนะครับผมกล้าบอกไว้เลยว่าเป็นการตลาดนะผม <laughs> ผมตัวผู้เจ้าซื้อผู้เจ้าก็ไปซื้ออีหลี คือมันขายออกอยู่นะครับ มันเป็นกลลวงของผมเสื้อผมอ่ะ มันก็ขายออกอยู่แต่มันไม่ได้มากนะครับ นะครับ ทุกคนก็ไปติดกับผมนะครับ ล่าสุด พี่เจนจิรานะครับมาเหมาเสื้อผมไปยี่สิบสองตัวนะครับ เพื่อไปแจกบ้านนะครับ โอ้โหขอบคุณพี่เจนจิรามากๆนะครับวันนั้นก็จากเรือไซไลน์นะครับ มาเหมาห้าตัวนะครับไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะอันนี้ผมไม่ผมไม่บอกนะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับทุกคนจะบอกหลายครั้งแล้วผมจะเอาไปติด หุ่นไล่กา จะเอาไปลองก้นหม้อหรือจะเอาไปไปผ้าขี้ริ้วอะไรผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ นะครับ แล้วแต่ทุกคนเลยแล้วแต่นะครับ ดูปากแกปเปอร์นะครับแล้วแต่นะครับ <laughs> จะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับนะครับคือมันเป็นสิทธิ์ของ พี่พี FC นะครับถ้าซื้อไปแล้วนะครับ
แก๊ป
เออ
ห่วย
นะครับ อะไร
จะไปแล้วพี่สายแบงค์เสร็จแล้ว
อ่าอ่าอ่านะครับ นะครับ โอเคนะครับทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนเย็นนี้นะครับเพราะว่ากำลังสีมวลนะกำลังสีบอกตัวนะผมแอมมานะครับผมย้ายห้องมานะครับ ผมย้ายห้องมาอยู่กับ อ่าน้องโอมนะครับเป็นห้องพี่โอนะครับ ก็จะมีพี่สาย อ่าออมแอมนะครับแล้วก็อ่า ป๋าสายฟ้าโอมนะครับผมย้ายมาอยู่ห้องพี่โอนะครับคือ ของที่พี่ๆ FC ส่งมาให้นะครับคือมันไม่พอนะครับห้องผมมันเล็กมากตอนแรกผมอยู่ห้องไปไปโอริโอนะครับทีนี้ผมย้ายมาแล้วนะครับมาอยู่ห้องพี่โอมันใหญ่นะครับ นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับเราไม่ได้มาอยู่ด้วยกันนะครับ คือเราคือคู่จิ้นนะครับอย่ามโนนะครับ ห่วย ศูนย์เป็นได้คน <laughs> นะครับผมขอบคุณครับเสื้อผมมันสวยจริงๆนะครับ คือผมคือถ้ามันขายไม่ออกจริงผมว่าจะไปแจกอ่าไทบ้านนะครับ คือเป็นเกียวเข่านะครับ ช่วงนี้มันเป็นหน้าเกี่ยวข้าวนะครับผมว่าจะไปแจก ว่าสิไปแจกคนเกี่ยวเข่านะครับ เจอกันหนึ่งทุ่มนะคะ ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับผม ไปกินข้าวก่อนนะครับ ไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคนหิวข้าวแล้วนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับว่าจิเบ้าเง่ากว่านี้นะครับแต่มัน ผมผมต้องไปซ้อมนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ไปแล้วครับ